สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ สุมินิคุณนิชาค่ะมีศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะ ต่อมาอาจารย์สามารถเขาวิ่งให้เด่นเจ็ดเด่นแปดสามตัวสองเจ็ดสี่สามห้าแปดสองตัวสองสี่เจ็ดสองเจ็ดสี่สามห้าสามแปดห้าแปดค่ะ ต่อมาแม่สุรีเขาวิ่งให้เด่นห้าสามตัวสี่เก้าห้าเจ็ดหกศูนย์ห้าสี่สอง สองตัวห้าศูนย์ห้าสองห้าสามกันสี่สองค่ะ ต่อมาเลขเซียนนอนนาค่ะวิ่งบนล่างให้เด่นหนึ่งสองตัวบนล่างหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าค่ะ ต่อมาเลขซองละแสนเซียนระยองค่ะวิ่งบนล่างให้เด่นเก้าสองตัวบนล่างเก้าสามเก้าห้าค่ะ ต่อมารัชนกค่ะสองตัวบนเก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกค่ะ ต่อมาคนคอหวยค่ะวิ่งบนให้เด่นสามเด่นสี่สองตัวบนสามเจ็ดสามหกสามแปดสามสี่หนึ่งสามหนึ่งสี่ค่ะ ต่อมาคนคอหวยค่ะวิ่งล่างให้เด่นเจ็ดสองตัวล่างเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ ต่อมาคนคอหวยค่ะวิ่งบนให้เด่นสามเด่นสี่สามตัวบนสี่สามเจ็ดหกสามเจ็ดแปดสามเจ็ดหกสามสี่หนึ่งสามสี่แปดสามสี่หกหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่ค่ะ ต่อมาอาจารย์เต๋าค่ะมีสองเจ็ดสองห้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกค่ะ ต่อมาเลขซองสามแสนค่ะวิ่งบนล่างให้เด่นหกสองตัวบนล่างหกสองหกสามหกเจ็ดค่ะ ต่อมาคุณหญิงงามใจค่ะวิ่งให้เด่นศูนย์สองตัวศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าเก้าเจ็ดสามตัวห้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์สี่เจ็ดสองศูนย์หกศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เก้าค่ะ ต่อมาแอสเศษฐาค่ะวิ่งให้เด่นหกเด่นหนึ่งสองตัวหกหนึ่งหกเจ็ดหกศูนย์หกสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดค่ะ ต่อมาอาจารย์ไอติมค่ะวิ่งให้เด่นหกสองตัวหกสองหกสามหกห้าสามตัวสองหกห้าสามหกห้าเก้าหกห้าค่ะ ต่อมาแอดลลิดาค่ะวิ่งให้เด่นห้าเด่นหกสองตัวห้าสองหกสองห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าหกห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกเก้าสามตัวเก้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าสองสองห้าศูนย์สองศูนย์หกค่ะ ต่อมาคุณหญิงงามใจค่ะสองตัวมีเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดสามสามตัวเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดสี่หกเจ็ดสองสองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดค่ะ ต่อมาอาจารย์โกยค่ะเข้ามาห้างวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์สามบนค่ะงวดนี้มีหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสองสามสองสี่สองห้าสองหกสามสามสามสี่สามห้าสามหกค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ